สวัสดีค่ะ พามา มะนาวเนาะจ้ะ มะนาวนี่เราไป ไปล้างมาแล้วพี่น้อง ล้างให้สะอาดเนาะ แล้วก็สิมาเก็บมะนาวแบบ กินได้ หลายเดือนเนาะจ้ะ วิธีเก็บของยายละออก็เก็บแบบนี้มาดนแล้วได้พี่น้อง เพราะว่าหน้าแล้งนี่แห้งคักเนาะ มันแพงเนาะ พอเรามีมะนาวหลายๆเราก็ มาเก็บไว้ อันนี้ไม่แม่นแม่นอัน เอามาจากอันเหลือจากงานเนาะจ้ะ มันหลายก็กินไปแล้วแหละล่ะ แบ่งพี่แบ่งน้องครึ่งนึง ก็มีอยู่มีหลายดอก แต่ว่ามันกินมีเบิด มันไม่ได้ค่อยได้ใส่เนาะ ก็เลยสิมาห่อไว้ ก็ง่ายๆเนาะจ้ะ ไอ้ผิวมันเหลืองแล้วก็มีนี่ ผิวเหลืองแล้วก็มี แต่ว่าเราจะมาเก็บ นี่พี่น้อง วิธีเก็บ คือห่อฟิล์มนี่แหละพี่น้อง ฟิล์ม ฟิล์มที่ว่าห่อห่ออาหาร เฮ็ดง่ายๆเลยเฮ็ดผู้เดียวผู้เดียว พี่น้อง เอาอันละสองก็พอเนาะ นี่ให้ได้สามดอกเนาะ ก็หมุนเฮาพี่น้อง มีให้ลมมันเฮา มีให้ลมเฮา หมุนเฮาแน่นๆนะพี่น้อง เขาก็สิห่อไว้แน่นๆแล้วก็ ผิวมะนาวของมันก็สิ ยังคง เขียวอยู่เสมอ ลมออก ลม มีลมพี่น้อง แต่ว่าก็ ยายละออก็สิเฮ็ด แบบนี้ตลอดแหละพี่น้อง ก็ได้กินไว้ยามแล้งเนาะ เอาออกซะอันนี้ เนาะ กดให้ลมออกนะพี่น้อง กดให้ลมเขาออก ผิวหุ้มผิวเขาไว้ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่ ก็จะใส่ถุงเอาไว้ ใส่ถุงเข้าตู้เย็น ใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้พี่น้องกินได้เป็นสองสามเดือนเลยพี่น้อง จำนี้แหละพี่น้องวิธีง่ายๆเก็บมะนาวของยายละออเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ